พี่เหลิมมาเข้าก่อนนะครับผม อากาศเย็นนะครับใส่เสื้อ อีกชั้นหนึ่งหนาว โอ้ลูกนี้เข้ามาเปลี่ยนครับ ชมพี่เหลิมยิงมั่งแล้วนะครับ โอ้โหลอยมาเต็มใบ โหดจัดนะพี่เหลิมนี่
ใครนำมาเธอ
พอเผือกกับเหลิมนำ โอ้โหลูกนี้ตีสวยมากลอยเต็มใบเลย พี่ไนท์เข้ามาอ้าวลูกนี้เข้ามาสวยนะครับผม
เล็กแก่นไหนไม่ได้นะหอ
ไปเย็น
เขาเรืออะไรลูกอะ
จะตีเต็มเหล็กอีกไหมเต็มเหล็กนะครับโอ้โห สุดยอด
เมียเทก็ต้มทิ้ง ไปกินเถอะน้อยยังไม่ได้เล่น อ้าวไอ้วัดไปไหนวะ
อากาศเย็นนะครับผมเหลือพี่เหลิม2ใบ
เราได้อยู่
พี่เหลิมเข้ามาโอ้ เข้ามาสวยมากเลยนะครับผมพี่เหลิมพิจิตร ตีใบหนึ่งนะครับ ถ้าตีโดนก็ครบ3ใบเลยพี่เหลิม ไม้นี้โอ้โห
หายแล้วนะเท่าไหร่แล้วนะสี่นี่เหี้ย104 5
โอ้ครบเลยนะครับพี่เหลิม
5เลยเหรอ
สุดยอด